นี่คือวาฟเฟิลโทสต์นะครับที่นำไปชุบกับไข่คล้ายๆกับเฟรนช์โทสต์นะครับเสิร์ฟมาในรูปแบบของแฮมชีสรับประทานกับซอสอัลเฟรโดครับ ขนมปังโฮลวีตรุ่นนี้เนื้อละเอียดรับประทานง่ายอุดมไปด้วยไฟเบอร์ไม่มีคอเลสเตอรอลครับ ทำเสร็จราดซอสรับประทานร้อนๆอร่อยที่สุดและนี่ก็คือวาฟเฟิลโทสต์แฮมชีสซอสอัลเฟรโดครับ